โบว์เมลดา เตรียมสลัดลุคซุกซน สวมชุดไทยจักรีประยุกต์ ชวนคนไทยลอยกระทง โค้งน้ำเจ้าพระยา ฮอตแบบสุดๆ สำหรับนางเอกสาวมากความสามารถ โบว์เมลดา ล่าสุดเตรียมพลิกลุคครั้งยิ่งใหญ่ เป็นนางนพมาศประจำปี 2565 ในงานลอยกระทง บนสายน้ำแห่งความเจริญรุ่งเรือง โดยงานนี้สาวโบจะมาปรากฏโฉมอันงามสง่าด้วยชุดไทยจักรีประยุกต์ที่รังสรรค์ขึ้นมาเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นตัวแทนความงามของพระจันทร์วันเพ็ญที่โดดเด่นเป็นพิเศษในค่ำคืนวันลอยกระทง มาพร้อมเครื่องประดับลวดลายโบราณ แววแววว่ามูลค่ารวมกว่า 20 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โดยพิธีเปิดงานวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ เวลา 18 นาฬิกา ณ ไอคอนสยาม